สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับยังจำได้ไหมครับว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอก ให้ดูต้นกล้วยว่า ก่อนเขาจะออกปี เขาจะออกใบสั้นมาก่อนนะครับ ถ้ามาดูอาทิตย์นี้นะครับเขาออกปีมาให้เห็นแล้วนะ นี่ครับทุกคนเขาออกปีไม้เห็นแล้วนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาจะออกใบสั้นมาก่อนนะครับ ใบสั้นมาก่อนนะครับแล้วเขาจะแทงปีนะครับ เขาแทงปีมาให้เห็นนะครับเนี่ยทุกคนดู ออกใบสั้นมาก่อนนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยออกใบสั้นมาก่อน ไม่ถึงอาทิตย์นะครับเนี่ยเขาออกปีมาให้เห็นเลยนะครับ เขาจะออกปีมาให้เห็นนะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าต้นกล้วยจะออกปีนะครับเขาจะแทงใบสั้นมาให้เห็นก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะครับแทงใบสั้นเขาจะแทงใบสั้นมาให้เห็นก่อนนะครับ จะแทงใบสั้นมาให้เห็นครับแล้วเขาก็จะออกปีนะครับ คอยสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมครับเขาจะออกปีมาให้เห็นนะครับที่ผมลงไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนี่ยเขาออกปีมาให้เห็นแล้วนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทุกต้นนะครับที่เขาจะออกปีไม้ออกใบสั้นมาให้เห็นก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะออกปีออกลูกไม้เห็นเลยนะครับก็ สังเกตง่ายๆ